การขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 จุดเริ่มต้นในการขับเคลื่อนจากนโยบายผู้บริหารที่ให้ความสำคัญกับการสร้าง Health Literacy ในประชาชน ให้สามารถดูแลตนเองได้ ตลอดจนการจัดสิ่งแวดล้อม และการเป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพในทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ในเดือนกันยายน 2565 ผู้รับผิดชอบงาน HL ทั้ง 8 จังหวัด ได้ร่วมวางแผนแนวทางการขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ ในเขตสุขภาพที่ 4 จนทำให้เกิดกลไกการขับเคลื่อนการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 4 โดยมีโครงสร้างดังต่อไปนี้ ระดับเขตสุขภาพ ขับเคลื่อนผ่านคณะอนุกรรมการ CPPO และบูรณาการร่วมกับกลุ่มวัยและอนามัยสิ่งแวดล้อม ระดับจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการนำโดยผู้บริหารระดับจังหวัด ระดับอำเภอขับเคลื่อนผ่านคปสอ และพชอ ระดับตำบลขับเคลื่อนผ่านรพสต สอนและพชต นำไปสู่การมีสุขภาพดีของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทำให้เกิดพื้นที่ต้นแบบ 8 จังหวัดได้แก่ ลพบุรี อำเภอชัยบาดาล สระบุรี อำเภอวิหารแดง นครนายก อำเภอเมืองนครนายก ปทุมธานี อำเภอลาดหลุมแก้ว นนทบุรี อำเภอไทรน้อย พระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนา อ่างทอง อำเภอโพธิ์ทอง และสิงห์บุรี อำเภอบางระจัน แบ่งเป็นระดับโรงพยาบาลจำนวน 14 แห่ง ระดับรพสต และสอนจำนวน 108 แห่ง รวมหน่วยบริการสาธารณสุขทั้งสิ้นจำนวน 122 แห่ง และขยายผลไปสู่ชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ สถานประกอบการจำนวน 12 แห่ง ตลาดสดประเภท 1 จำนวน 36 แห่ง ชมรมผู้สูงอายุจำนวน 44 แห่ง และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจำนวน 34 แห่ง โดยยึดกรอบแนวคิดการดำเนินงานการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพตาม V-Shape และ 10 องค์ประกอบ องค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพกรมอนามัย ทั้งนี้ได้นำ 13 ขั้นตอนสู่ HLO จากสอนพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี มาขยายผล นำโดยนายแพทย์สุขสันติภักดิ์ธรรมนัก เป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงาน และนำผลการดำเนินงานขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านความรอบรู้ด้านสุขภาพ ผ่านระบบสาธารณสุขอุ่นใจ ขั้นตอนการดำเนินงานองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ HLO และชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ HLC ในเดือนมกราคม 2566 เขตสุขภาพที่ 4 ทั้ง 8 จังหวัด ได้จัดตั้งคณะทำงาน HLO และประกาศเป็นนโยบายขับเคลื่อนเป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2566 ได้มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านความรอบรู้ด้านสุขภาพทั้ง 8 จังหวัด ในเดือนพฤษภาคม 2566 ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลัง โดยมีทีมพี่เลี้ยงระดับเขต ได้ให้คำแนะนำการดำเนินงานองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ และชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ ผลการดำเนินงานองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ HLO และชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ HLC เขตสุขภาพที่ 4 เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มีองค์กรที่ขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ ผ่านระบบสาธารณสุขอุ่นใจจำนวนทั้งสิ้น 1,003 แห่ง และมีองค์กรที่ผ่านเกณฑ์เป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพจำนวน 642 แห่ง ซึ่งเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทย และมีชุมชนที่ขึ้นทะเบียนเป็นชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพจำนวน 554 แห่ง สูงเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เขตสุขภาพที่ 4 มีชุมชนที่ผ่านเกณฑ์เป็นชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพจำนวน 245 แห่ง เป็นอันดับที่ 2 ของประเทศไทย คะแนนเฉลี่ยความรอบรู้ด้านสุขภาพของประชาชนเขตสุขภาพที่ 4 จากการสำรวจประชาชนจำนวน 4,080 คน อยู่ที่ร้อยละ 90.16 จากการดำเนินงานทำให้เกิดผลงานวิชาการด้านความรอบรู้ด้านสุขภาพจำนวนทั้งสิ้น 38 ผลงาน และเกิดคนต้นแบบด้านสุขภาพคน V-shape จำนวน 7 ท่าน ทั้งนี้มีผลงานวิชาการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ 4 นำเสนอในเวที HL ระดับนานาชาติจำนวนทั้งสิ้น 6 ผลงาน เพราะคุณคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มาร่วมสร้าง Health Literacy เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนเขตสุขภาพที่ 4 กันนะคะ